สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะเอาเลขมาตัดให้มันเหลือน้อยที่สุดครับ คลิปนี้ก็จะเอาเลขเนี่ยครับ หลังจากที่ผมสรุปไปแล้ว ตอนนี้มันเหลืออยู่ห้า ห้าชุด ผมก็พยายามหาสูตร มาวันสองวันว่าจะทำยังไงให้มันเหลือน้อยชุดที่สุด ให้มันเหลือน้อยๆ ผมก็จะเอาสูตรที่ผมคำนวณไว้นี่แหละครับ เนี่ยอย่างสูตรนี้ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหน่วยล่างเหมือนกันครับ ถือว่าเข้าดีนะตัวเนี้ย เดินดีตลอดครับ อยู่หลักหน่วยตลอด แล้วก็เอามาบวกกับไอ้สูตรเนี้ย สูตรเนี้ยที่สิบหน่วยเนี่ย อันนี้สองตัวล่างเหมือนกัน ที่จับคู่ไว้แล้วจะเอาอีกตรงนี้มันจะเป็นเก้าชุดใช่ไหม จากเก้าชุด แล้วผมวันนั้นผมก็มีอีกสูตรหนึ่งที่ผมตัดออกมาแล้ว ก็จะได้อยู่ประมาณห้าคู่ ที่ลงคลิปมาให้ดูแล้ว แล้วก็จะเอาสูตรนี้อีกสูตรหนึ่งมาตัด นี่ครับ สูตรนี้สามารถช่วยได้เลยครับ ให้เหลือน้อยคู่ที่สุดเลย เนี่ยตั้งแต่ผมไล่ลงมาอย่างเงี้ย ทำลงมาอย่างเงี้ย ผมจับคู่แล้ว จะได้น้อยชุดครับ จะไม่เกิน สามสี่ คู่ครับ แล้วงวดนี้ก็จะเอาไอ้ตัวนี้ครับ เจ็ดแปดห้า มาตัด ตัดกับสูตรนี้อีก หลังจากที่ได้ข้างหน่วยล่างได้ห้าหกสี่ แล้วสูตรนี้ได้เจ็ดแปดห้า เท่ากับว่า ได้ห้าตัวเดียวครับ ถ้าข้างล่างมาห้าก็จะได้ห้าตัวเดียว ตัดแล้วจะเหลืออยู่สามคู่แค่นี้ครับ เนี่ย สรุป สรุปครั้งสุดท้ายวันนี้อีกก็จะเหลืออยู่ก่อนหวยออกพรุ่งนี้ เหลือสามคู่ครับ ถ้ามันจะออกแบบนี้นะ ถ้ามันมีห้า ก็จะได้เจ็ดห้าเก้าห้าหนึ่งห้า ผมก็พยายามหาสิ่งดีๆที่สุดครับ ให้มันเหลือน้อยที่สุด เราจะได้ คนที่มีงบน้อยเขาก็จะได้พอหาซื้อได้ง่ายหน่อย เอาไปเป็นแนวทางเป็น สำหรับการซื้อฉลากครับ เล่นแต่พอดีครับ เพราะสูตรทุกสูตรมันมีเข้ามีหลุดเราก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกอะไร แต่นี่ผมก็พยายามหาให้มันได้น้อยที่สุดครับตัดให้ได้น้อยมากที่สุด จะเหลืออยู่สามคู่แค่นี้ครับ นี่ครับเจ็ดห้าเก้าห้าหนึ่งห้า ถ้ามันยังเดินอยู่ สูตรยังมาอยู่ อย่างน้อยๆมันต้องมีคู่หนึ่งนะครับสามคู่นะ คลิปนี้ก็ พยายามหาสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ ให้มันเปลืองงบน้อยที่สุดแต่ถ้าท่านจะชอบตัวอื่นไปด้วยท่านก็เอา ตัวอื่นไปด้วยก็ได้ครับ เก้าคู่เก้าชุดอย่างเงี้ย แต่ที่ผมตัดมาให้แล้วคือสาม สามคู่ให้นี่ครับเจ็ดห้าเก้าห้าหนึ่งห้านี่ เอาละครับคลิปนี้ก็เอาแนวทางมาฝากแค่นี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีพรุ่งนี้ครับ วันออกฉลาก ขอให้ทุกท่านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ทุกๆคนครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆครับทุกๆคนครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณครับ